สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว MT07 นะครับผม ปี 2015 นะครับคันนี้ รถเป็นสีเทานะครับผม ไปดูรอบคันก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับรอบคันรถสวยนะ คันนี้เปิดราคาเงินสดเพียง 109,000 บาทนะครับ 109,000 ออกรถ 19,000 บาท ผ่อน 3,700 บาท 3 ปีนะครับไฟแนนซ์กรุงศรีนะครับผม โอเค ไปดูของแต่งคันนี้กันดีกว่านะครับ คันนี้ได้เป็นชิวหน้าแต่งมาให้นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ <coughs> ยางหน้าใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ สติกเกอร์ของ MT07 นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ มีสติกเกอร์แต่งมาให้นะครับ ตรงนี้จะมีการ์ดหม้อน้ำนะครับผม มีกันล้มซ้ายขวามาให้นะครับ สต็อปเปอร์ เดิมๆนะครับ สต็อปเปอร์ตรงนี้ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ไล่มาดู ตรงท่อนะครับ เป็น slip-on คอวนนะครับ ปลาย Akrapovic นะครับผม ยางหลัง Rosso 2นะครับ Rosso T นะครับ ไฟเลี้ยวตาแมวนะครับผม สเตอร์ ก็พอใช้นะครับ เครื่องเดิมแห้งๆเลยนะครับ ไม่เยินนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ นี้เลขไมล์อยู่ที่ 31,000 โลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ ทีเดียวติดนะครับ รอบเครื่องขึ้นเร็วมากนะครับผม เดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เสียงท่อตอนเบิ้ลก็ประมาณนี้นะครับ เสียงลั่นมากนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ